การ์ตูน Sakura Mahou เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนคุณครูผู้แสนดีของฉัน เอาละครับเรื่องนี้ก็รวมมาจากหัวข้อ คุณครูผู้แสนดีและหัวข้อหนีออกจากบ้านครับ ฉันเป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทยอยู่โรงเรียนแห่งนี้ เด็กจ๊ะ วันนี้ครูจะให้เขียนเรียงความ เช่นไปเที่ยวนู่นนี่นั่น เขียนมาได้หมดเลยนะจ๊ะ
สบายมากครับครู เมื่อวานพ่อกับแม่ผมเพิ่งพาผมไปเที่ยวภูเขาเองอะ
หนูก็ด้วยค่ะพ่อกับแม่หนูเพิ่งพาหนูไปเที่ยวทะเลเอง นี่คุณสุบันคุณยังไม่เลิกนิสัยเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนอีกนะใช้เงินก็เยอะ
คุณก็เหมือนกันนั่นแหละคุณรุ่ง เครื่องสำอางกระโปรงกระเป๋าไม่เคยแผ่วเลย
คุณจะมาโทษฉันฝ่ายเดียวมันก็ไม่ถูกนะคุณสุบัน นี่ คุณจะมาโทษฉันแบบนี้มันไม่ถูกนะ
คุณก็ผิดเหมือนกันนั่นแหละ
ระดามาทำอะไรตรงนี้ลูกมานั่งทำอะไรตรงนี้คะหลังจากที่บ้านหนูใช้เงินเยอะขึ้นพ่อกับแม่ก็ทะเลาะกันทุกวันเลยค่ะ ถ้าไม่สบายใจมาอยู่กับครูก็ได้นะระดา ขอบคุณค่ะ พ่อกับแม่รักกันไม่ใช่เหรอคะทำไมถึงทะเลาะกันล่ะ มันเป็นธรรมดาของคู่รักจ้ะระดา คุณครูบอกคุณแม่ให้แล้วนะจ๊ะไม่ต้องกังวล ขอบคุณค่ะคุณครูหนูเริ่มคิดอะไรบางอย่างได้แล้วล่ะค่ะ หนู ระดาไปไหนมาลูกแม่เป็นห่วงแทบแย่แน่ อย่าทำแบบนี้อีกนะแม่ตกใจหมด ค่ะคุณแม่หนูจะไม่ทำแบบนี้แล้ว แม่ก็จะไม่ซื้อของซื้อกระเป๋าซื้อเครื่องสำอางอีกแล้ว
ไม้ถูก้อย